เฮ้ย นายเตอร์มาสกปรกนะ
เฮ้ยขอโทษขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะพอดีออกแรงเยอะไปหน่อย
ไม่จริงนายแกล้งฉัน
เฮ้ยก็ขอโทษแล้วไง เฮ้ย เฮ้ย
ว้าเฮ้ย เตอร์มันขอโทษแล้วอะอย่ามีเรื่องเลยจบๆเถอะนะ เฮ้ย นี่เตอร์เฮ้ยไม่เอาแล้ว
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ย ฉันเปล่านะฉันไม่ทำ โอ้ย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  อะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยสตาร์ โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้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 ย
นี่น็อต
น้ำมีน้ำไหมฮะ
น็อตพาเตอร์ไปล้างตาไป
โอ้ยอะไรเข้าตาไม่รู้เนี่ยโอ้ย
ถามอาจารย์ มานี่มานี่มานี่
โอ้ย
ไปทางท้ายทางท้าย
โอ้ย
ลงลงลง
โอ้ยโอ้ย
น้ำหน้าแกล้งฉันก่อน